ทุกท่านครับ
อยู่ ทั้งในด้านของเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม
ขณะนี้รายงานสดอยู่ที่สำนักงานเขตยานนาวานะครับ
และความปลอดภัย รวมถึงการสร้างความตระหนักให้กับประชาชนทุกคนสามารถนำข้อมูลของการประกันภัยมาใช้ดูแลตัวเองและครอบครัวนะคะ
ทางรองผู้ว่าทวิดากมลเวชพร้อมด้วย นายพิมุกสิมโรจน์นะครับและก็นายพรพลวิกิตเศษ
ส่วนเพื่อเป็นการมุ่งเน้นและรณรงค์ส่งเสริมความปลอดภัยบนท้องถนนกองนี้นะคะให้กับนักเรียนในพื้นที่ของเขตของเรานะคะในการสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยการโดยสารรถจักรยานยนต์รวมถึง
เดินทางมารับมอบหมวกนิรภัยนะครับจาก บริษัทเอกชนนะครับ ซึ่งเบื้องต้นในวันนี้นะฮะ
รวม
เป็นกิจกรรมที่
รวมไปถึงการป้องกัน ความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุบนถนน
เรียกร้องนะครับแล้วก็
ทางทิพยะก็เลยเล็งเห็นว่า
ได้มอบ นะฮะหมวกนิรภัยให้กับกองกรุงเทพมหานครครับ
ใน โอกาสนี้นะคะก็เลยขอมอบหมวกกันน็อกจำนวนห้าร้อยใบให้กับ โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะในให้กับนักเรียนในพื้นที่เขตยานนาวาของเราด้วยนะคะ
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
ครับสำหรับหมวกนิรภัยสำหรับนักเรียนนะครับทางบริษัททิพยประกันภัยได้มอบให้โรงเรียนในสังกัดของเรามาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ ทางบริษัททิพยประกันภัยได้ มอบหมวกกันน็อกให้กับ
ซึ่งโรงเรียนของเราก็
ทาง
ถ้าถ้ามาในพื้นที่ของเรานะครับก็จะเห็นเด็กของเราเนี่ยใช้หมวกของทิพยะเยอะมากเลยครับ
กทมนะฮะ นะครับจำนวนห้าร้อยใบครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง
หมวกดูนะคะ
ท่านผู้ว่านะครับกำลังจะเดินทางมาปลูกต้นไม้นะฮะที่ บริเวณหน้า
ค่ะโหท่านน่ารักมากเลยนะคะท่านรองสวมหมวกด้วยนะคะ
เรือโบราณที่หน้าสำนักงานเขตยานนาวาครับ สวัสดีคุณปราณิสาครับ
ซึ่งในการรับมอบหมวกในครั้งนี้นะครับก็มีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับร่วมรับมอบพร้อมกับท่าน รองศาสตราจารย์ทวิดานะครับกมลเวชรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะครับที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับนายพรพงศ์วิจิตรเศรษฐ์นะครับที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับนายพิมุขศรีมโรจน์เลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับค่ะในลำดับต่อไปนะคะทางด้าน
บรรยากาศตอนนี้นะครับก็ถือว่า ทาง กรุงเทพมหานครแล้วก็ผู้ว่ากทมนะครับเตรียมที่จะนะครับลงพื้นที่นะฮะ เตรียมที่จะลงพื้นที่ในส่วนของการปลูกต้นไม้นะฮะ
รองผู้ว่านะคะคณะ ผู้บริหารรวมถึงบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะก็ร่วมกันปลูกต้นไม้ในครั้งนี้นะซึ่งต้นไม้ที่จะปลูกในวันนี้นะคะคือต้นสนหอมครับ
เพื่อทำการ ดูนะครับ
แต่ละจุดนะคะทางสำนักงานเขตยานนาวาก็ได้คำนึงถึงภูมิทัศน์โดยรอบให้มีความเหมาะสมกับต้นไม้นี้จะสังเกตนะคะว่าบริษัทของเราจะปลูกต้นไม้
ในวันนี้นะครับก็ ทางกิจกรรมของกรุงเทพมหานครนะครับจัดกิจกรรมผู้ว่าสัญจร นะฮะ ซึ่งในวันนี้ ท่านผู้ว่านะครับติดภารกิจไปลงพื้นที่น้ำท่วมนะครับหลังจากที่มีประชาชน ร้องเรียนนะครับ
ความเชื่อของการปลูกต้นไม้นี้นะคะก็จะเป็นความเสริมความเป็นสิริมงคลและเสริมพลังชีวิตเสริมฮวงจุ้ยนะคะชาวเขตยานนาวาก็นับว่ามีความดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่วันนี้ได้เกียรติจาก
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการปลูกต้นไม้กันโดยวันนี้มีทางรองผู้ว่าทวิดา ท่านเลขา คุณพิมุกสิมโรจน์นะครับที่ปรึกษาผู้ว่ากทมและก็บริษัททิพยประกันภัยครับ
ได้เกียรติจากท่าน รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและคณะนะคะที่ได้มาร่วมปลูกต้นไม้กับเราในวันนี้ค่ะ
ได้เดินทางมา นะครับที่บริเวณตรงนี้
ปลูกต้นไม้กับเราเลยนะคะ
เพื่อนะครับปลูกต้นไม้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่สวนหย่อมนะครับเรียกว่า Little Garden นะฮะ
จะละลอยก่อน ไม่ต้องเยอะครับมันร้อน
นะครับก็เบื้องต้นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ ทางผู้ที่ปรึกษาผู้ว่ากทมก็ได้เดินทางมานะฮะทางท่านผู้ว่าติดภารกิจดูนะครับน้ำท่วมอยู่นะฮะที่บริเวณถนนพระรามสามนะครับซึ่งได้รับรายงานจากประชาชนว่ามีเขื่อนแตกที่นั่นนะครับช่วงนี้น้ำทะเลหนุนสูงก็จึงเป็นเหตุให้ทางนะครับประชาชนได้เข้ามาร้องเรียนนะครับถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะฮะท่านผู้ชมครับขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะฮะแล้วเราก็จะได้เดินทางนะครับไป ร่วมสังเกตการณ์การลงพื้นที่ของท่านผู้ว่ากันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยามเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีครับสดอยู่ที่สำนักงานเขตยานนาวานะครับ
เอาตั้งแถวตั้งตั้งเลยครับเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่ แล้วของเราเล็กๆเนี่ย ไปหลายขอทีมทีมยานนาวาถ่ายรูปกับเรือ ครับครับในโค้งเนี่ยครับแนวโค้ง เดี๋ยวเป็นช่วง ผู้บริหาร เอาเลยครับยานนาวาสองฝั่งเลยครับ ตรงนี้สี่คน ฝั่ง
นี่ก็จะเป็นนะครับในส่วนของ ผู้นะครับบริหารของสำนักงานเขตยานนาวาที่จะได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีภารกิจหลากหลายที่ครับไม่ว่าจะเป็นที่กินใจ Contemporary นะครับหรือว่าจะเป็น ที่การลงพื้นที่สัญจรของผู้ว่ากทมนะครับก็เดินทางมาด้วย ตัวนี้ก็จะเป็น เรือนะครับเรือโบราณของเขตยานนาวาซึ่งในอดีตเนี่ยเคยได้ใช้แข่งเรือกับฝั่งธนบุรีนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้ถูกทิ้งร้างเอาไว้อยู่ที่วัดปริวาสทางผู้บริหารนะครับแล้วก็ทางประชาชนรวมถึงภาคประชาสังคมนะครับได้ นะครับ เอ่อ นะฮะ มาบูรณะกันครับท่านผู้ชม สวัสดีคุณใบบุญครับสวัสดีพ่อเวทนะคุณเคงคุณวันมหัด คุณนิวัฒน์คุณปลายฝนคุณปาลิสาคุณสุรสิทธิ์สวัสดีครับ นะฮะก็ เรือลำนี้นะครับถือว่าเป็นเรือที่มีความสำคัญแล้วก็ถือว่าเป็นเรือที่นะฮะทางพี่น้องประชาชนได้ นะครับ ร่วมกันบูรณะกันใหม่ขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติภารกิจต่ออาจจะได้ไลฟ์สดนะตอนแรก มีผิดแผนนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการที่ลงพื้นที่นะฮะ พอดีอาจารย์ แกไปนะครับน้ำท่วมนะเดี๋ยวเราจะติดรถพี่นินจาไปครับวันนี้ก็ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพี่เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมสำนักข่าวราษฎรนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับพี่ๆสื่อนะคะทางสำนักงานเขตยานนาวาขอจัดที่รับรองพวกท่านนะครับอยู่ในบริเวณสำนักงานเขตยานนาวาชั้นหนึ่ง
เดี๋ยวทางสำนักงานเขตยานนาวาก็จะมีการ ประชุมผู้ว่าสัญจรนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายจะไปลงพื้นที่กันในช่วงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับอาจจะเรียกว่าลงไลฟ์สดกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปไลฟ์สดที่อื่นต่อนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำนักข่าวราษฎรนะฮะต้องขออภัยสำหรับ การไลฟ์สดที่แป๊บเดียวนะฮะเนื่องจากทางภารกิจของท่านผู้ว่านั้นมีเหตุที่จะต้องไปดูแล้วก็มีเหตุความจำเป็นก็คือการไปดูสถานการณ์น้ำท่วมนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสำนักข่าวราษฎรนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับสำนักข่าวราษฎรนั้นในช่วงบ่ายเรียนเชิญรับชมเสวนาจากกลุ่มทะลุฟ้ากลุ่มทะลุวังกลุ่มทะลุแก๊สที่กินใจคอนเทมพอรารีนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตามรับชมในช่วงนี้ครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ